สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม วันนี้เราก็มารอเข้าฉาก วันนี้แสดงจริงนะผม แสดงจริง วันนี้มีพี่ตาลนะครับมอบ เงิน มอบคะแนนซื้อผลไม้ ช้างเผือก ซ้อมเดิน จ้างได้บ่ ก็ เพิ่มพลังก่อน เข้าฉากนะครับผม
เนี่ยก็ขอบคุณ
เป็นซื้อนี่นะครับมันถูกดีถูกสุดแล้วเท่าไหร่เจม ถุงละ120นะครับผม เป็น อะไร
ข้าวโพด
ข้าวโพดนะครับข้าวโพด
นี่ครับก็ให้พี่ป๋องกินก่อนเข้าฉากนะครับ
ส่วนหนึ่งอยู่ที่เต็นท์นะครับผม
นี่พี่ป๋องก็ยืนกินก่อนเข้าฉากรอๆ
เอายืนขึ้นเลยยืนตรงขาโชว์เลยยืนขึ้นดิ ยืนขึ้น ยืน
นี่พี่ป๋องก็จะซ้อมครับซ้อมยืนสองขาไว้นะครับ
สูง
นี่ ซ้อมยืนสองขาไว้
ยกขา ยกขาดิ ครับ
นี่ขอบคุณครับพี่ตาล นี่มอบคะแนนให้ พี่ป๋องนะครับได้ซื้อข้าวโพด มาทานนะครับก่อนเข้าฉากนะครับวันนี้ แต่วันนี้เป็น วันแสดงจริงนะครับ ของเราก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอแต่เวลา รอเวลาไปแสดงนะครับประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ นี่ มาดูพี่ป๋องกิน ไปก่อนนะครับตอนนี้ ระหว่างรอเข้าฉาก อันนี้วันแรกแสดงประมาณ11 12 13นะแม่ๆวันนี้ก็วันแรก เหลืออีก2 วันนะครับ แล้วเราก็กลับเช้าวันที่ 14ท่านใดจะมาหาพี่ป๋องก็ได้นะครับช่วงนี้ มาได้เลยนะครับ เหลือเวลาอีก2 วัน ชิวนะพี่ป๋องของเรา ควานไม่อยู่นะครับ แต่พี่ป๋องก็ยืนกินชิวๆ <laughs> ดูใส่เกียร์รอแล้ว นี่ก็ระวังรอ นี่ พี่ทัว อะไรนะพี่ทัว พี่ทัว นี่ยืนกินแล้วรอเลยครับ นี่ป๋องก็กินยังเล่นเลย ไม่สนใจใครเลย เนี่ยก็ให้น้องไปโชคกินด้วยนะครับนี่ เราเทไว้ตรงนี้นะครับให้ คนละถุง น้องไปโชคก็นี่ ได้กินด้วยนะครับน้องไปโชคนี่ เราก็แบ่งทุกเชือกนะครับแม่ๆนี่ น้องไปโชค น้องสุดน้องเล็ก
อะไรให้เยอะแยะมากมายเลยเนี่ย
ฮะ <laughs> ธรรมดา นี่ พระโชคก็ กินยาเล่นเลย หล่อเหมือนกันนะครับนี่พระโชค ไม่เจอกันนานนะครับ งายาวกว่าเดิมนะครับ
พอแล้วดูดีดูดี
เดี๋ยว
พอแล้ว จับนะ
นี่ ดูแบบ นี่ ข้าวโพด นี่ เต็มปากเต็มคำ ดูแก้มดูแก้ม ดูแก้มน้องพระโชคนะครับ เต็มปากเต็มคำเป็นเลย นี่ พระโชคว่าอู้อร่อย <coughs> เบ เบ อยู่มันนาที อยู่ประมาณนาที เบตะคะแนนพอง เบคะแนนพอง เบตรอปงพองบ่ นี่ เสียยัง นี่ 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 นี่ก็มีคน เอาอาหารมาป้อนน้องพระโชคด้วยนะครับนี่ พี่เอกสิทธิ์ของเราก็นู่น เป็นช้างเผือกไป ใส่แยงอยู่นะครับแต่ไปซ้อมเดิน อยู่นะครับตอนนี้ ไปซ้อมเดินลาย เมื่อวานไม่ได้ซ้อมนะพี่เอก อันนี้ก็วัน นี่ นี่ครับ นี่ แก้มดูแก้ม เน้นให้ดูแก้มนะครับแม่ นี่น่าจะมี FC มา เป็น FC ของน้องพระโชค
ถ่ายเลยครับถ่ายรูปดีกว่า
นี่ นี่ดูปากก็เคี้ยว นี่ ปากก็เคี้ยวอยู่ นี่ก็มี <coughs> น่าจะเป็น FC นู่น พี่ปองเราไปแล้ว ปล่อยมันวัวมันควายแล้ว นี่ ปล่อยมันวัวมันควายแล้วพี่ปอง ไปแล้วไปแล้วพอดีก็ปล่อยไปกินหญ้าอยู่นู่นนะครับ โอ้ไปแล้ว พี่ปองชิวๆ กินให้อิ่มก่อนนะครับต้องกินให้อิ่ม ก่อนจะไปแสดงจะได้นิ่งนะครับ นี่ ดูเรียกไม่ค่อยอยากจะมานะครับควานเอกเรียกไม่ค่อยอยากจะมาครับตอนนี้ดู ลีลาเดินอ้อมเดินอ้อม อ้อมอ้อมพี่ปองว่าอ้อมก่อนอ้อมก่อน ลีลาคาที่ให้โชว์คาที่ให้เราเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวสุดรอ นี่มาแล้ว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 จอดเทียบท่าเนี่ย นี่ ดูพาโชคกันต่อ นี่ พาโชคพาโชคพาโชค นี่ครับ โชคก็น่าจะหมดแล้ว
ถ่ายรูปส่งให้ด้วยอย่าโพสต์ก่อน
ถ่ายคลิปไปก่อน ถ่ายคลิปก่อนเกือบจบแล้วเกือบเสร็จแล้ว เกือบเสร็จแล้วเกือบเสร็จแล้ว แป๊บนึง นี่ครับ ตอนนี้เขาให้ดูน้องพระโชคบ้างนะครับ ดูแต่พี่ป๋องบ่อยเกินเดี๋ยวจะเบื่อเอานะครับ ให้ดูน้องพระโชคด้วย แต่แม่จะเบื่อนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเบื่อพี่ป๋องเร็ว นี่ อ๋อ นี่ นี่นี่ นี่ นี่ครับนี่ ก็ คลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ป๋องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ป๋อง นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ